เอาละครับผมมาดูกันนะครับว่าพี่เอมมี่ร้องเพลงทั้งเกมผมจะสามารถจุกได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น perk ฆาตกรที่ห้ากันนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย
ก็หาวิธีทำให้มัน
กูว่าฮิวเบลลี่แน่เลยดูตรงแล้ว กดไม่เจอเดี๋ยวก็ว่าเจอใช่ไหม
พี่มี่ถ้าพี่มี่ชักปลั๊กผมชักปลั๊กด้วยให้มันเล่นกระบอดไป
ฮิวเบลลี่ปะ
ไม่รู้อยู่บ้านเล็ก
ไม่
ไม่ใช่
ไอ้ใบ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 จริง
อ้าวบายุด
ใบจริง
กูว่าเชนกูว่าเชน
พรปากเลยกู
อีก
กูว่าเชนแน่เลย
ส่งพรปากเลย
<laughs> กูว่าเชนแน่เลยเดี๋ยวจุติร้อยอ่ะ
ไม่มีเก้าวินะไม่มีเก้าวินะ
ไปทางวันเล็ก มันไปทางวันเล็กมันไปทางวันเล็กมันไปทางวันเล็ก
ไม่เห็นผมไหม
มันเจอผมอะดิโอ้โห
โอ้เชนเชนตัวนี้
ดี แกจุกไปเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ชุดนี้
เชน เชนโอ้เชนเราเราเพื่อนรักกันเชน เราเพื่อนรักกัน
พูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่า
บอกให้
เดี๋ยว
พูดเยอะ
เพื่อนรักแก
นะเชน
อย่าพูดเยอะเบาๆเวียนหัวเวียนหัว ข้าเจ้าเป็นสาวจี
เชนเชนใส่ธนาเลยพี่เกต
เฮ้ยใช่เหรอ
ยังมอต้องได้
เออพี่เห็นไหมมันมีธนานะ
มาโทร
เออว่ะทานาโฟเบียวะ
ตึงวันมีบ่าวมาแอวมา
เอ้ยเขาชิวจังอ่ะผมจุกอย่างตึงเขาชิวอ่ะ
ประตูเขาแลกแต้ม
นี่ไงตึง นี่ไงตึง
ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ไอ้บ่าว
ไม่ล้มไม้โอ้โห
ไอ้
แล้วไม่บอกว่าอยู่ตรงนี้กูจะได้ลบต้นไม้อะโหล
ไอ้ของคนแปะคิ
อย่าอย่าล้มไม้เล่นเลย
ว ไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มีเปิ้น
ไม่คุ้ม
ไม่เขาอาจจะแบบเล่น
บอกมาจะ
perk ทานามาไง
ข้าเจ้าก็รอ
หนึ่งเครื่องไปก่อนสวยเอาไอ้เติ้ลมันเห็น
เดี๋ยวผมไปดึงให้เดี๋ยวผมไปดึงให้
ด้วยโอเค พ่อแม่
ไอ้เติ้ล
กู
อย่าเพิ่งไปไม้ไอ้เติ้ล
ไอ้บ่าวตัวดี
สวย
แซ่บหาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
เต็มไปแล้วอย่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเบาๆเต็มไปแล้ว ทานาทานาพี่เอมี่สมาธิดีมาก
ทานาโฟเบีย ไหนชื่อพูดชื่อ perk ให้ฟังหน่อยครับทานาเร็วชื่อเต็มอ่ะ
ทานาโทโฟเบีย
อนาโทโฟเบีย
ชื่อ อะไร
มามามา
ดีดีดีไหม เดี๋ยวร้องเพลงอะไรต่อดีนะ
ฮิวหน่อย ฮิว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 
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบจะไปจีบอีน้องคนงามพอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม
ให้เขาพูดเจ
พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถามอีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกะ
อยากให้คนร้องเพลงคนแรกตายก่อนวะ
โอ้ยเขาแลกแต้มให้ฉลองไหมอ่ะฉลองดี
ไอคนไอคนแรกได้ด้วยก็ขยันแรกซะด้วย
ไม่พี่ไม่พี่รู้ไหมพี่ร้องเพลงผมไม่มีสมาธิจุกเลยเมื่อกี้ผมแบบวิ่งมั่วเลย
ฟังเสียงคนพูดไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร
เลิกละเลิกละขอจรันมโนเพชรหน่อยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาก่อนหาก่อนหาเนื้อก่อน
น่าจะมีเสาขาวนะ
หาเนื้อก่อนนะ ของกินบ้านเฮาเลือกเอาเตอะ
ไปเครื่องไปไปมาเครื่อง
ไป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 มือไปมือ
นาย เป็นของพื้นเมืองเป็นเรื่องสบายล้วนสปะมากมีฟังให้ดีเด้
อืม
แล้วผมดึงเลย
อ ปั้นขยะจนเพลิน
มันซ้ำผมอ่ะผีอ่ะ
ลาบลืนน้ำลา
อุ้ยมันหลอกไฟ
ยแกงงัวตัวล
ทำก็แค่จู
มันหลอกไฟ
าย แกงไอ้ปอ
ไปเลยไปเลยบ้านเล็กอะ
จำมาได้อ่ะจำ
มันยัดเลยว่ะทุกคน
เดี๋ยวหาเนื้อ
มันยัดเลยอะมันยัดเลย
มันไม่มันไม่ไม่ใช่เครื่องนั้นมันเล็กสุดเลย
อู้ หือหือเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
พี่อยู่ละ ตำนานไหมอ๋อระดับตำนานตำนานมโนเพชรเหรอ ผมมาปั่นไฟที่ไม้วัวตอนนี้มาร้องเพลงปั่นไฟชิว
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ๆเพลงอะไรต่อ
โอ้มันตีผมหนึ่งทีแล้ว
เดี๋ยวพี่พี่หาเนื้อเพลงก่อนนะทุกคนแป๊บนึง
อุ้ยตายยากไปก่อน
ฝนตกมันอะไรอย่างก็ไปไหนก็ตกมันเจ๊ะมิกะ เพลงจรัลมโนเพชรสาวเชียงใหม่ไง เพลงอะไรของบ้านเฮา
อืม
ไปหาเนื้อเพลง
สวยทุกคนทำดีมาก
เกต
ไม่มีที่เล่นแล้วไอ้น้องพี่ขอแล้วกัน
มานี่เหรอ
เป็นบ้านใหญ่นะ เฮ้ยให้เห็นคนเจ็บเห็นคนเจ็บแล้วเห็นคนเจ็บแล้ว
ใครมาไม้วัวเมื่อกี้
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่นี่ไอ้นี่มันแคนพี่มันแคนพี่จุกปั่นเลย
บอก
เอาเอาเอาให้เสร็จเลยก็ได้ครับ
ปั่นเลย ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ของกินบ้านเฮาเลือกเอา
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยผมเล่นให้ผมเล่นให้ผมเล่นให้
แต่ว่าใหญ่อะแต่ว่าใหญ่เครื่องมันติดกันเลยอะ
เป็นของพื้น
ผมเล่นให้ผมเล่นให้
พี่ปั่นไม้วัวพี่ปั่นไม้วัวเป็นเรื่อง
อ่าโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล้วนสปะมากมี
เครื่องสามเครื่องอยู่
ฟังฮือดีนะ
แต่ถ้าเสร็จเครื่องนี้เครื่องที่สามเลย
ฟังขยากจนเพลอ
เสาขาวเปล่าวะ
มาบลืนน้ำลาย
ไม่มีนะ
เดี๋ยวผมไปให้พี่เนี่ยรอช่วยเลย
พี่อยู่พี่อยู่แถว
ปั่นคนนึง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 
ไม่พี่ปั่นไม้วัวไงเขาเห็นไง
ยงไม่เห็นกูเข้าบ้านใหญ่
เขาไปมันใหญ่ใช่ไหม
ดูแล้วเข้าบ้านใหญ่ใช่
ปั่นปั่นปั่นเอา มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้วปั่นเลยปั่นเลย
เอา เอาคนบ้างเปล่า
เออได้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 
แกงแค่จิ้นงู
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไส้
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเร็ว
หมู
ไปสุดท้ายแล้ว
แกงหน่อไม้ซาง
เฮ้ยอยากให้ไลค์คนแรกยังเลยคนพูดอะ
ปูอะไรก็เขาแรกอ่ะ
<laughs>
น้ำพริก
ต้องฉันนี่ก็ขยันป่วนป่วน
น้ำ
ไม่มี
สตรีมเมอร์แล้วป่วนในตี้เนาะ
พริกแมงดา
ไม่มีสมาธิจุกเลยเหรอ
เราไม่มีสมาธิในการเล่นเลยอะ
พริกอ่องคั่วผักกุ้งดอง
เดี๋ยวแต่จุกก็ลบแล้วชื่อกูดีไม่มีสมาธิจุกอ่ะกูบอกให้
จาก
<laughs>
เจียงดา ใส่ปลาแห้งตัวนะเจ้า แกงบอนแกงตูน
เล่นอยู่ไหนอ่ะ
กับแกงหยวกกล้วย
บ้านใหญ่ครับผม
โอเคครับ
ตำบะหนุน
โอ้
ยำเต้า
เพียเพียมีปั่นเครื่องระเบิดทุกคนโอ้โห
ซาบะเขือฝอย แกงเฮ็ดแกงหอยไปดูเลยไม่ปั่นก้อยป่าดุกอุยนี่ต้องหันซ้ายไปดูเนื้อเพลงเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหชิวจัด
แกงบาคอนก้อมอะไรอย่างต่อลองเนื้อหายเนื้อหาย
เดี๋ยวขอทำ quest แป๊บนึง
เอาอะไรอ่ะติดติดเลยได้ไหมหรือว่าเก้าเก้าเก้า
เกือบทันแล้วเมื่อกี้ผมมีไอดีด้วย
ติดเลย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 
เก้าเก้าไหมเก้าเก้าเก้าไหม
มันไม่มีใครถ่ายถ่ายไออะไรอะ
นี้
อะดรีนาลีน
เปิดนู้นแก
เยมี่
ผมเนี่ยใส่
ไปที่อื่นแกจะตาย
เยมี่
แต่ผมไม่ทันว่ะ
แล้วแกไปที่อื่นแกไปหลบก่อนเดี๋ยวมันจะมา
ไม่เป็นไรพี่เปิดเลยเปิดเลย
จะรอให้พี่จะล่อให้ไงเวลามันมา
ไปเครื่องไปประตูไปประตูใครเปิดอ่ะ
เออเออนี่ไงผมวิ่งฉีกแล้วผมวิ่งฉีกแล้ว
เปิดต่อ
เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้
เออ
เฮียมี่จุกไปเฮียมี่ผมเปิดประตูต่อเฮียมี่จุกไป
ได้ได้ได้
จุกไป
ได้เลยเนาะผมจัดเอง
นี่
เปไม้ไปเลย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 
เปิดไปเลย ล้มไม้ผิดฝั่งว่ะ
อ่าแล้วครับผีนะครับจังหวะนี้ใครกดดักก็เข้ามาดูช่องผมแล้วก็จะตามจัดเต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวผมไม่ให้พี่เกณฑ์ฮิวพี่ไปบล็อกพี่นี้ก็ได้ครับ
เฮ้ยใครที่โดนพี่เอมมี่จุกแล้วโดนจุกนานนะถือว่าเป็นบุญตามากเลยนะ
ไอเติ้ลมาตรงประตู คอกคอกหมูแล้ว
หน้าบ้านใหญ่พี่
เปิดเร็ว
คอกหมู
พี่เปิดเสร็จแล้วใช่ไหม
เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดประตูยังไม่เสร็จ
เออเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ย
ตรงบนไอ้ฝั่งสายกลาง สายกลางเก้าเก้า แล้วก็มีประตูขวาบน
อันไหนใกล้อ่ะอันไหนใกล้
โหถ้า
คนละ
ประตูตรง
อืม
มุมเลย
นู้นยังไม่ได้เปิดเลย
ผีเปิดประตูให้อ่ะ
อ่าผีเปิดประตูให้อย่างนี้อย่างนี้แล้ว
ปล่อยแล้วแบบนี้
แปลกๆนะ
มันเสียเวลาไล่ผมไงตอนแรกไงมันก็เลยเสร็จเครื่องหลายหลายหลายน้ำเลย
ขอคนนึงวิ่งวิ่งฝ่าไปเจ็บอ่ะขอคนนึงวิ่งฝ่าไปเจ็บเดี๋ยวผมดึงเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเลย
วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลย
ไปไปดึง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 
เอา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 
ดึงแล้ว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 
ไปไป
สวย
เกตไปเกตเกตออกเกตออก เกตออกได้ไหม
<laughs> ติดขวดติดขวดนม
รอดฟรีเป็นตาแรกเห็นไหมอิ
เฮ้ยรอด ขอบคุณผมด้วยผม
อิทธิฤทธิ์ของการร้องเพลงกำเมืองของเรา
ผม ผมจุกให้เมื่อกี้อะทุกคนโอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
ผม
เฮ้ยคุณเบล
เก่งมาก
อ๋อไลบอล
เบล เหรอเบลอีกแล้วเหรอ
ไลบอลเงินคอลลิ่งมันเสกหัวใจ
เบลเปลี่ยนตัวเหรอ
เอ้าไม่ได้เชนเหรอโอ้โหโดดละ
น้องเบลดักเก่งมากน้องเบลจะได้รางวัลดักดี
ตึงไอ้ตึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด่นอันดับสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครอะ เหมือนเหมือนคนในช่องแชทที่บอกว่า